กลุ่มมันเนาะกูเลยตลกสองมือด้วยกันได้เสียเกือบขึ้นเนี่ยเขา
เอาผู้ใดเป็นผู้ขึ้นเรื่องนี้สัน
ใช่แมนแม่มันเป็นจังไดดอกอันโซกอันหามามือนั่นแต่งเครื่องแต่งตัวไปให้อัน เสียงอีสานเนาะ เอามงกุฎอีพี่ระดาไปประเทศของเขาเสียเนี่ยคือเขาหมื่นกว่าพุ่น มื่อนี้กันจะเสียเกือบขึ้นเขาอีติบัน
สิมาพี่แบงจังไหน
ผู้ใดค่ะ
อันนี้น้องจงจงเนี่ย
ฮะ
จง
คุณแม่
เป็นหยัง
ผักขา
เป็นหยังผักขา
กระเทยผู้ให้
เฮ้ย บ่เบิ่งเจากของ
พูดแม่พูดแม่
พี่แบงค์หรือแสค่ะ
เสียแบงผู้ใส่แว่นตาผู้รอเหล่านางอยู่พุ่นแม่หนู
โอ้ยก็บ่เอาผู้รอๆมาเล่นเนี่ยกูพ่อไปอารมณ์เนี่ยเนาะ
เอาเบิดรอนหาได้ซ้ำนี้คือเสี่ยวบักเตี้ย
บางไรบางเตี้ย
เอาพระเอกแบบ
แบม
เออบางนี่ใครคออยู่สิ สาวคาราโอเกะเถ่าอยู่ใส่นี่มัน
ป้าโท ป้า
มีบอลน้องกวบอ่ะ
ไปหาลองเพลงโหลกของพึ่งยุผุนเป็นยัง
เพื่อนกูไปทั่วแท้
เสีย
โอ้ ตายตาย
เสียรับงานเอ็นนะนี่
ตกเกือบตายที่แม่อีฮา นมออกแล้วพุทธ
นมออกลูกนมออกนมออก
โอ้ย
ลอยไปเนาะ
อีไม่เสียมึงขาดแล้วเด้อ
น้องกบครับ
ป้าป้า
โอ้เจ
เป็นจังไหนเป็นจังไหน
เสีย
เครือกใจเตี้ยตีบเลยคุยกับน้อง
ถือใจเสียคิดแต่มาถือใจโกบค่ะ
กบอดแสเอาลูกเขากระเป๋าหนัก
เคยเอาแตะกับคนจะได้มาเอากับลิงเนาะ
อดแสเอาลูก
อุ้ยเสียขึ้นรอเถอะค่ะ
บัดเท่าไปนางเขาคือบัไดไปหาลอย
ฮัลโหล
ปาดเบื้องหน้าได้ไปยังคนจะได้มาล่อเหลาออกการคักแท้
เบาเอาเลย
เออเสียเอาคือพวกเคียงตั้งหนาค่ะเสียมันเข้ามาจากไหน
ของอีเด็กเอ็น
โอ้อีเล็กเอ็นติ
สูงเหมือนรถเรา
เสียอยากฟังเพลงอย่างที่ลองให้ฟังค่ะ
เอาเพลงมันๆเปิด
เดี๋ยวก่อนค่ะขอเคลียร์ก่อนทีมตลกบ้านนางฟ้า
บอกเกี่ยว
เอาละ กูเรียนสองมือแล้ว
บอกเกี่ยว
เดี๋ยว
ฮะ
บอกเกี่ยวจังไหน
จะคนนี่หนึ่งสองสาม
ฉันก็เลยตลกสองมือเหรอดิ
เออกับพวกละ200ก็ได้ว่าจะไปแบ่งกัน3คนแม่บ่ให้บอก
ซุปมาม่าบ่ไหนดิ
เอากันแบ่งกัน3คนนี่ไหม ขอบคุณก่อนค่ะเราที่แบ่งให้พวกละ
ขอบคุณบ้านนางฟ้านะคะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว
แบ่งเลยแบ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ยานเงินขาดได้ยานเกิดผ้าพริกอีกเดี๋ยวนี้
หนึ่งสอง
กูอยากมันแบ่งบ่ยุติธรรมแหม่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาแม่คือให้1,000
เอา
ฮะ
1,000พวกละ200
ฮะ
หา
สองสี่หกแปดสิบ แม่พูดละ200บาทที
แมน
เอามันเหลียวมันทัวเด้อบ่เป็นหาน้ำเอากันแล้วกัน
หู้แล้ว หู้แล้วเป็นหยังเราก็ส่วนเล่นมือนี่
แกเถอะ <laughs> อยากตายเพื่อนออก
โอ้ยเกือบพลิกอยู่จากบาทเลยนะครับผม
ปอบอายอยู่ฟังไม่ยังบอกหนูมันหลุดหลุดฟังได้แบบ
น้องกบร้องเพลงให้เสียฟังเลยครับน้องกบ
เพลงอย่างคะ
เอาเพลงมวลมวลเพลงมวลมวล
เพลงมวลมวล กับมวลแมงเหมือนกูเพลงตัวเพลงไหม
ขอบคุณค่ะ
เอา เขาก็ด่าเสียงสั่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณบ้านนางฟ้าค่ะ
เจ้
นั่นละได้ครบแล้วอย่าพากันไปถามมันน้ำเอกวิรศักดิ์เด้อ
ไม่อยากก็มาจังสัตว์
อย่าพูดถึงคนตายได้ไหม
ตายจังไหนแล้วยังไม่สิเวตอยู่แล้วยังโพดรูปอยู่
ตี
โอ้ย
คือบ่มีหม่องไว้เงี้ยหรอ
เดี๋ยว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 จะแป้วน้องกบน้อง
โอ้ยเนาะ
ลันปัด
ขอเพลงมาโหลดค่ะสิลองให้ฟังค่ะ
ลันปัดลันปัด
ลันปัด
เอา
ลันปัด ลันแล้วลัน
เดี๋ยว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 
ปั
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด
กบน้องกบครับ มันมาแมนอันนึงเพศยังสี่ครับ
อัน
อันนั้นแอลลันปัด
กูฮ้อน
เฮ้ยเดี๋ยวได้หัวปวกกันตัวไปเลย
แม่มันนี่
น้องกบหัวนมน้องกบไหมค่ะ
เอา น้องกบต้องเป็นแนวนาน
น้
อีจิ
องโกเป็นสาวเซ็กซี่ไหมค่ะบ่ใส่บินกันเลย
โอ้ สาวผมสั้นหรอ
เอาเพลงอย่างไอ
ลันปัด
เอามาอีก500
โอ้ยยากเนาะ
อีหาหัวลก จะได้ลงหัวเจ้าของจิบมือมาหนึ่ง
จะไปหาเปล่าให้น้องเขาเป็นดาวเด่นประจำร้านเด่นนี่
500อีกแล้ว
เอ้ย
มันมึงนั่งอยู่หันโดนๆมึงก็บ่ได้
อุ้ย เดี๋ยวเสียตีให้เองเอ้ย
เอาเลยค่ะเจียค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พูดน่ะยัดจะต้องอีก500
ตาย
เพลงอย่างไอ
ลันปัด
ไอ้จะเป็นเหตุกูแห้งให้
ฮะ
ลันปัด
นี่ยินเสียงดังตำโอ้ย กูสินึกเกือบขึ้นไปในยศหรอก บางไหนตีกลองผมไปใส่
บักต่อ
เครียดหน้าที่เจ้าของได้ไปยัง
โอ๊ย เจ๊ลูก
บักแม็กร้อย
ไปแม่ไปตีกลอง
เออเขาซื้อเครื่องอุปกรณ์มาให้แล้วมันก็เป็นเลยทัศแตงยังกีตาร์น่ะ
กูซื้อกระเดียง15,000พุ่นมือนี่
โธ่
โอ้
ไปเบียดเบียดเซ้ย
โอ้ยกูเงินอยู่ตัวกูบ่สิได้ว่า
ดู
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
ดูมันบางบางดู
โอ้ย
เอียงเกาะ
มันบางบาง
โอ้ยไม่เป็นยังกูไปฟังนี่กันเลยตัวอาจารย์เปิดพัดลมให้ด้วย
โอ้ย
พยายอ้วย เปิดพัดลมให้ข่อยด้วย
โอ๊ย
เดี๋ยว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  อีนักลอง
ลูกบอลบอล
อีนักลอง
เป็นผู้แย่ผู้ยิกไปอยากก็ไม่เห็นอย่างนี้
โอ้ยได้ฟังไงมาเนาะเพลงกูเนาะ
เออ ว้า ว้า
อีนักลอง
โอ้ย
ดู
เอาแม่หนูฮอนแม่ค่ะ
เถือกใจเสีย
ดู
ฮ้อนกะฮ้อนผุดถึกใจเจี๊ย
มันเถือกใจเสียเหลือเกินเถือกใจเสีย
ดู
ได้ยินเสียงดังตึมตึม